พบกับผมนัก cast เกมนะครับ ถึงจะเป็นคนเพิ่ง
ตรงไหน
cast กันนั้นเลยแหละ มาเรามาเล่นไมน์คราฟกัน เดี๋ยวไปเป็นชื่อก่อนดีกว่า
ชื่อมันตั้งไงจะไม่ได้
ขอโทษนะครับ ที่ไม่ได้เล่นสักตั้งนาน
นี่คืออะไรอ่ะ
ก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง
Strike แล้ววันนี้ครับผมจะเปลี่ยน
จาก skin ตุ๊ดเป็น skin กระเทยอ่าแล้ว
ไม่ <laughs> ตลอดเลยนะไอ้เบิร์ด กินส้มตำ
ปูปลาลา
โยโย
โย
อาหารอีสาน
ยีโย ไอพอ รู้สึกเฟนยังไงชอบกลแฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เล่นไมค์ไม่ได้ cast เกมไมค์ครับตั้งนานเลย
ตั้งนาน
มาเข้าเกมไปเลย
นานไปหมื่นล้านปี
ทำไมเราเป็นแบบนี้อ่ะ
นานไป5 ล้านปี
เอามานี่มา
อยู่ดีๆก็เป็นอันนี้อะ
เร็ว
เอ้ย Power Ranger
Power เลนใจ
อาหารอีสาน
อาจจะรู้
เอิดจะละ
โอ้โหใช้ได้เลยคนแต่ละคนเวลาต่อคำ
ทหารแบกปืนแบกปืนไปโบกตึก ทหารถือปืนแบกปืนไปโบกตึกพูดดิ
รู้สึกเครื่องมันแหลกๆนะไม่รู้
ทหาร ถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
มีเรื่องอะไรเด้
หาถือปืนจะแบก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ไปโบกตึก
งานเข้านะครับ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ก็ขอไปเอากระพาทานอภัยด้วยนะครับ
ครับ
เข้าเกมไหมครับแอปมันหลุด
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าลืมกดแนวโอเคจบแค่นี้
เอ้ยอะไร
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามคลิปใหม่ด้วย
ยังไม่จบโว้ย กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ
จบคลิปเพลงนี้แค่นี้เลยนะครับ
ยังไม่ได้ถ่ายติ๊กเลย มาเข้าเกมเลย ดันกวน
เราอยากเล่นเรียมอ่ะ
เพน เดี๋ยวเข้ามาเร็ว
อ่าฮะไม่เหมือนเหมือนกันเฮ้ย
นี่
แต่สุดท้ายมันก็คุยจนได้ เอาหัวทางใหม่ไฟล้อพิง
นายโว้ยให้หมูทำอะไร
โอ้โห เจอพี่หมูอยู่หน้าบ้าน
ที่เพิ่เขาบอกอยากเอาหมู
ก็ไม่ยอมมาหาเอง
จะว่าไปแล้วทำไมสองคนต้องทะเลาะกันด้วยวะ
พี่เพิร์ทกลับยัง
ยัง
กลับแล้ว
อยู่ไหน
อยู่บ้านครูทา
เขาบอกว่า
มัวจะไปเซ็นทรัลแล้วนะ
ไปเลย
ลูก โจ
เออ
หนีไปแล้วคนหนึ่ง
ตอนนี้เซนมัวเขาไม่ไปเซนทรัลนะครับ
ตอนนี้
เขาไปเซน
ไส้อั่วไปแซนท่านแล้วครับ
เขาไปเซนทรัลแล้วครับตอน
งั้นเรามาประจนภัยกับ
ใครจะเอาอะไรไหมไม่เอาใช่ไหม
ขอ
มิสตูเพโท
คอมเครื่องหนึ่ง
ขอคอมใช่ขอคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง
ใช่ขอคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งคอมกาก
เอาความเจ๋งและราคาถูก
เฮ้ย
เฮ้ย เงียบหน่อย เอา
เอาเป็นเพื่อเลย
อ่ะฮาเอซ่า
และท้าย โอ๊ยเจ็บ เขาไม่ได้แล้ว
เอาอะไร
เอาอะไรก็อร่อยกินใหม่บ้างดีตาบีไม่ทายมานี่เพโท
ขอเล่น
เดี๋ยวชื่อเราไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอาเลย
เร็วๆกลับบ้านกัน
คำสั่งได้ป่ะเมื่อกี้ ตอนนี้ที่เขาไล่อยู่กันสองคนไปไปประตูหน่อย
ไม่ทายเร็ว ถ้าฉันจะไปตึกแล้ว
อาเอซ่า เวิร์นเวิร์ชันใหม่นี่ redstone ไอ้นี่ได้ใช่ไหม
นี่จะโกอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
แล้วหาไอ้นี่ไม่เจอปุ่มให้มันขยับเพื่อที่มันแสงขึ้น เนี่ยได้เนี่ย
ไม่ใช่นี่มันแสง
อะไร ปรับแสงหน่อยแล้วปรับแสง
เนี่ยอันนี้แบบ
ที่คนรักมือโดนเสน่ห์เลยโดนเล่น
อ่ะ อันนี้เราไม่ได้ตามเรามา กลับบ้านไหม
ไปที่ไหนอ่ะ
กลับบ้านไหมไอ้น้อง
ช่วยด้วย
ตามเรามา
เราไม่ชอบเลยไหมครับแบบนี้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นแบบตรงกลางเหมือนในคอมนะ
ตรงกลางเหรออะไรตรงกลาง
ตรงกลางเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหมือนใช้ปะ เหมือนใช้แบบนี้อยู่แล้วไม่ชอบแต่ไม่ชอบใช้แบบนี้
เราใช้อย่างนี้มันง่ายดีเรื่องนั้นมันยาก ไม่ใช่มีไม่ได้ของไม่มี
ของหาย
เออตายด้วยว่ะ
ตายตอนไหนอะ ตายตอนไหนอะ
ไม่ตายตอนนั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ถูกเผือฆ่า ก็เลยไม่ไทยไปฆ่าแตงโมแล้วเพิร์ด ฆ่าแตงโมกับเพิร์ดอะที่เราจะไม่เหมือนเราบอกว่าให้ฝึกยิงธนูกันใช่ไหมแล้ววัดไทยก็ดันฆ่าแตงโมไปจะได้แล้วเพิร์ดก็เลยไปเล่นแทนฮะ
ปั๊มเหล็กเลย ปั๊มเหล็กปั๊มเหล็ก
บอกไปแล้วปั๊มได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น มาเดี๋ยวปั๊มให้
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เนี่ยเราอยากปั๊มมากคอนโซล
อยากปั๊มใคร
เฮ้ยไม่ใช่ เหมือนหื่นเลยครับทุกคน
นะเอ้ยนี่มันเดี๋ยวไปปั๊มให้เลย
ที่ความรักคุณว่าโดนเสน่ห์เลยโดนเล่นคอง
เดี๋ยวตูไม่ มานี่ปั๊มเลยแค่เทียร์สองพอมันเยอะเราไม่ชอบ
ใครเชียร์หน้ากากทุเรียน
เอ้ยไม่ได้ตีเรา
ไม่ได้ตีเหมือนนะตีเอง
ตีอะไรอะตีเราไม่ชอบตีใคร
ปั๊มสุดมหันษา
ปั๊มไม่ได้เกมนี้ปั๊มไม่มี
ก็ปั๊ม
แงะ
วายวายวายนี่ไอ้ประเทืองนี่หว่า
ไปตาเลยทำกันเถอะ
วายวาย
ไม่ใช่เพลงโว้ย
ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่เพลง
แต่ปวดระดับ hard แล้วยังไม่มันขนาดนี้เลย
พวกเราอะ
ไปล่าสัตว์ดีกว่าเดี๋ยวไม่มีอาหารกิน
ทำไมเป็นอย่างนี้
เป็นไรอ่ะ
ทำไมตัวเรามัน
อะไรอ่ะมันไม่ได้ของเยอะจังเลย ไม่ได้ของเยอะไม่ได้ไปขโมยใครมา
เฮ้ย ไม่ได้ขโมยทำไมไม้เป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยหยุดหยุด
โอ้ยดูดิ
ไม้เป็นถึง
บักดีว่ะ
มันมีบั๊กอะ
ไม่เคยดู อ้าวหายเลย
อ้าวเฮ้ย
แข่งกันปะแข่งกัน
เฮ้ยไม่เล่นไม่เล่น
ดูดิดูดิ
แคสเกมก่อน
เออจริงได้ว่ะแค่กินเลย ถ้าเราไม่ใช่มังสวิรัติเราจะกินเนื้อ
พวก
เราจะกินแคลเซียมที่จะได้กำลังแรงเยอะที่สุด เป็นสิ่งจำเป็นของแต่ละคน
พวกเราสวัสดีครับวันนี้พบกับเกม
เกมกะกระโปรงไก่
เหมือนปั๊มธนู
ไม่ได้
ก็เพราะเราไม่มีใยไง
ไม่ต้องปั๊มเดี๋ยวเราให้เลยไป แล้วก็มัน ลงไปลงไป
ปั๊มธนูได้ปะ
ได้มั้งไม่ต้องมาเดี๋ยวเราข้ามไปดูเลย ไอ้
โดนเสน่ห์
เอาไป
ขยับโคตรยากอะเวอร์ชันเนี้ย
ยากไม่ได้แค่ไม่เป็นเองต่างหากแล้ว
ขยับเป็น
ปั๊มลูกธนูมาเฮ้ยลงไป
โอ้
มันเข้าไม่ได้
ไม่ตีแล้วค่ะ
โอ้ยก็เราจะปั๊มของให้เลยไม่เอา
ปั๊มสิ
กลับมาดิ
คลิปนี้อาจจะเบื่อหน่อยนะครับ
เบื่อ
เปิดเพลงไปใช่ไหม
เล่น
ไม่ได้แล้ว
แคท เมื่อกี้ไม่ได้กดให้แสงสว่างยังไงนะ ฮะ
โอ้โหดูดิ แล้วปลูกหญ้าก็ไม่ได้
เอออะไรปลูกไม่ได้
นะ ปลูกหญ้ามันก็เด้ง
มันได้ยังไง
เห็นไหมเห็นไหม
ฮะ
ปลูกหญ้ามันก็เด้งเห็นไหม
มันไม่ใครเอาออกเองมากกว่านะ
ดูตรงนี้
แล้วเราอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเอามาได้เปิดให้เราดิ
ตรงนี้ไม่ได้ปลูกเนี่ย
โอ้ปลูกแล้วมันก็เด้งว่ะ ปลูกแล้วมันก็เด้งอ่ะ
ไม่เล่นแล้วเวอร์ชันเนี้ย
เล่นไปก่อนนะไม่ต้องห่วง
หัวร้อน ไม่ได้คุณภาพเลย
มา กลับเข้าบ้านก่อน
เหมือนมาต่อยอันนี้
ฮะ
คลายเครียดมาต่อย
ไม่เอา นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
กดปุ่มเพลย์ไง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับบาย